วัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ โอ้ย สุดอ่อนใจนะทุกคน ตอนค่อยดำน่ะ ก็สูบน้ำดำ เนี่ย ดำเสร็จแล้วก็น้ำท่วมสี่รอบห้ารอบนะทุกคน มาอีกเนี่ย โอ้โห สวรรค์เอ้ยสวรรค์เบี่ยง สร้างมาเฮ็ดข่อยแท้ ดู เนี่ย ข้าวค่อยนี่เกี่ยวเนี่ย น้ำเต็มทุ่งเลยเนี่ย ดู ดู โอ้ย โพดคักอีเนาะ เบิงเบิง อันนี้ฝนตกเมื่อคืนนะทุกคน ค่อยจะทำยังไงดีเนี่ย ดู ตอนนี้ก็มืด ยังมืดมาอยู่นะเนี่ย วันนี้ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย ถ้ามาเพิ่มอีกวันนี้ โอ้โห ปีนี้ค่อยสงสัยได้ เขาเรียกอะไร จากพันธุ์ข้าวนางเตี้ยนะ มันจะเป็นนางอะไรล่ะทีเนี้ย นางดำแล้วนะทุกคน เออ พุ่นน่ะ เนี่ย ต้องได้ ค่อยวันนี้ต้องได้มายกขึ้นคันแทนาแน่นอนนะทุกคน แต่ภาวนาขอให้แดดเถอะวันนี้ แต่ถ้าไม่แดดก็คงจะไร้ความหมายเนาะ เพราะว่า เนี่ย ถ้าฝนตกเรื่อยๆ เนี่ย ทีแรกก็ว่าจะไม่เกี่ยวแล้วนะ ก็ไม่คิดว่าจะตกขนาดนี้ นี่ เหมือนแกล้งแล้วนะ กลางวันนี่ฟ้าโล่งแจ้งเจียงปางเลยนะ แล้วพอกลางคืนมาฝนตก โอ้โห ค่อยละสุดเหนื่อยใจเลยทีนี้ เขาต้องมาย้าย เนี่ย ข้าวขึ้นจากนานะเนี่ย เพราะว่ามันจมน้ำอยู่เนี่ย เนี่ย จากคนเกือบ 20 เกี่ยวข้าว ต้องมายกข้าวขึ้นคันแทนาเนี่ย โอ้ สงสัยต้องได้หาคนมาช่วยแล้วทุกคน แต่ถ้ามันแดดก็โอเคอยู่นะ แต่กลัวมันจะมาซ้ำเนี่ย มันจะมาอยู่นี่ มันมืดนี่ โอ้ย เทวดาผู้ข้าน้อย โอ้ย สร้างมาเฮ็ดข่อยแท้ ถ้าเมื่อคืนนี้ไม่ตกก็โอเคเนาะ ถ้าเมื่อคืนนี้ไม่ตกนะ แอดก็คิดว่าวันนี้ก็จะเก็บซะเนาะ ถึงจะไม่แห้งเท่าไหร่เราก็เอาไปตากอีกที แต่บังเอิญเมื่อคืนนี้ก็มาอีกนะทุกคน เนี่ย ยังเปียกอยู่เลย ค่อยก็คิดหลายอยู่เหมือนกันเนี่ย ดู น้ำทั้งนั้นนะทุกคน เนี่ย เนี่ย ดู น้ำเลยจากที่เกี่ยวนะ ตอนที่เกี่ยวนะนิดเดียว มันก็มีแค่บางส่วนเนี่ยดู เนี่ยมันต้องได้มาเอาข้าวขึ้นนะพ่อเอ้ยนี่ จมน้ำหมดแล้วนี่ดู กว่าจะเป็นเม็ดข้าวให้เราได้กินกัน โอ้ยปีนี้กินข้าวยากแท้ ดูแถวนี้มันต้องได้เอาขึ้นคันเทนานะนี่ แม่นเปียกหมดเลย จมน้ำหมดเลยเดี๋ยวมันก็จะแตกงอกอ่ะนี่ ปีนั้นน่ะ ตกแบบ2 วัน 2 คืนแต่ยังดีที่มันแดดให้เราตากข้าวนี่มันต้องได้มาเอาขึ้นแล้วพ่อเอ้ยนี่ โอ้ย ค่อยละเมื่อยใจเดเมื่อยใจเด โอ้ยเนาะ มันจะมาข้าวแล้วถ้ากินทั้งทุ่งมันคงกินไม่ทันแล้วนะ ถ้ามีแดดตากก็ค่อยยังชั่วหน่อย จะได้แห้งนะแต่อันนี้มันไม่มีแดดซะเลยนี่ดูน้ำ ข่อยละเมื่อยเด้คุณนะ อันนี้ยังดีที่เขาค้างตอเฟืองให้นะนี่ ถ้าแบบนี้มันโอเคอยู่ แล้วถ้าแบบเราเอาวางกับพื้นแบบ เนี้ย มันก็จะเปียกหมดเลยนะ ยางนะยังไม่เท่าไหร่นะถ้าเรา กรีดแล้วโดนฝนเราก็กรีดใหม่แต่นี้โอ้ยกว่าจะทำใหม่ได้ทั้งปีแล้วนะทุกคน คนละเมื่อยใจเด้น้องเฮย คืนก่อนยังดีที่แบบตกพอดีเป็นหมอกเนาะ คืนก่อนอะ คืนวันแรกที่เราเกี่ยวอะ แต่วันที่สองมานี่สิเมื่อคืนนี่สิมันตกแรงมากถ้าไม่ตกเมื่อคืนนี้เนาะ วันนี้ทั้งวันก็คงจะแห้ง คิดว่าน่าจะแห้งนะ โอ้ เมื่อยใจ นี่แหละทุกคนชาวไร่ชาวนาอย่างว่าแล้วเนาะ เราก็ อะไรล่ะเราทำเองไม่ได้ใช่ไหม ฝนฟ้าธรรมชาติ โอ้ย ถ้าปีซวยก็จะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> ที่แรกก็ ว่าจะเกี่ยวก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่พอดีข้าวมันสุกไม่พร้อมกัน นี่ ข้าวเจ้าก็ นี่แปลงนี้กับแปลงนั้นละมันจะ ต้องได้ย้ายขึ้นน่ะต้องขนขึ้น ต้องขนขึ้นจากน้ำ น้ำหยดติงๆเลยนะทุกคน โอ้ย วันนี้จะมีแดดตากให้ค่อยไหมเนี่ย ถ้ามันแดดให้วันนี้ก็โอเคอยู่แล้ว กลัวมันไม่แดดนี่แหละ ถ้าแดดให้วันนี้ทั้งวันมันก็คงจะแห้งอะ อาที่จ้างเกี่ยวก็จะได้ไม่จ้างคนขนข้าวขึ้นนาอีกแล้ว จะลำบากเนาะ เขาเรียกว่าเกี่ยวข้าวไม่ถูกช่วงก็ไม่ถูกจังหวะก็แบบนี้แล้วเนาะทุกคน โอ้ย อ่ะ ค่อยต้องหาคนมาช่วยขนนะ ขึ้นมา เนี่ย เพราะว่าถ้าขนคนเดียวมันโอ้โห โหย ไม่ไหวนะทุกคน เนี่ยค่อยต้องเอาขึ้นมาตากอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ย คักใจหลาย ปวดแล้วปวดแล้วเนาะ ภาวนาเด้อฝนฟ้าเอ้ย วันนี้ก็แดดให้ค่อยเด้อเด้อ เนี่ย เราต้องขนขึ้นมาแบบนี้ เต็มคันนาเลยนะทีนี้น่ะ โอ้ย หอบแค่นี้ก็ยังเหนื่อยเลย แล้วถ้าหอบหมดเนี่ยคงคนเดียวไม่ได้หรอก เนี่ย โอ้ย ตาแทนเอ้ย ลำบากแท้เนาะ เฮ็ดข้าวปีนี้เนี่ย ทำข้าวปีนี้เนี่ย เนี่ย มันต้องขนขึ้นนะ โอเคค่ะ ก็ประมาณเนี้ย เออ ชาวไร่ชาวนา ยามฝนฟ้ามาก็แบบนี้ ยามไม่มีก็ต้องดูดนะทุกคน ไปตามเนี้ย